ปีคะไหนๆเราก็มาเที่ยวที่วูดแลนด์เมืองไม้แล้วนะคะ ที่นี่เขามีรีสอร์ทด้วย ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราพักที่นี่เลยดีไหมคะ
ดีมากเห็นด้วยเพราะพี่ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นเหมือนกัน
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปรู้จักรีสอร์ทของวูดแลนด์เมืองไม้กันค่ะ
ตระกูลเราเนี่ยครับตั้งแต่สมัยคุณทวดเนี่ยอยู่ในบนผืนดินเนี้ยมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีแล้ว พอมาถึงรุ่นคุณพ่อคุณพ่อก็สร้างเพิ่มเติมขึ้นเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว วันหนึ่งเนี่ยเราไม่ค่อยได้มาอยู่กันก็เลยเปิดเป็นรีสอร์ทขึ้นมา เราพยายามเอาเสาอย่างเสาที่เราใช้เนี่ยนะฮะก็เป็นเสาเป็นต้นไม้เดิมๆเลย แล้วเราก็อยู่ติดริมแม่น้ำแล้วก็เราก็ปลูกต้นไม้เยอะๆมาแล้วเนี่ยเขาถามว่ามาทำอะไรไม่ค่อยมีอะไรทำมากแถวนี้มาเพื่อมาสงบมาพักผ่อน ห้องพักเอ่อเราเปิดได้เต็มที่เลยคือ ห้าสิบ ห้องนะครับ แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยสามสิบเอ็ด ห้องก่อน สามสิบเอ็ด ห้องเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนทั้งหมด ห้า เรือนด้วยกันนะครับ ก็มีห้องริมแม่น้ำเป็นส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นวิวสวนกับสระว่ายน้ำ บรรยากาศและการตกแต่งห้องนะครับ ก็จะเป็นสไตล์เรียกว่าหลายๆศิลปะรวมกัน เรียกว่าแบบนายณรงค์ทิวไผ่งามคือคุณพ่อผมนะครับ คุณพ่อผมเนี่ยก็จะเอา แบบบาหลีบ้าง แบบทางเหนือบ้าง แบบไทยบ้างมาปนกัน พอเอามารวมแล้วก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถ้าสนใจอยากเดินทางมาพักที่นี่นะครับ ก็เดินทางมาง่ายๆเลยนะครับ มาที่อำเภอนครชัยศรี เสร็จแล้วจะเห็นป้ายบอกทางให้มาที่วูดแลนด์เมืองไม้นะครับ ก็ตามป้ายมา เพียง สิบ นาทีเองครับ จากอำเภอนครชัยศรีก็มาถึงเราแล้ว ถ้ามาไม่ถูกนะฮะ เข้าไปที่เว็บไซต์เรานะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท วูดแลนด์เมืองไม้ ดอท คอม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้นะครับ
โอเคไหมคะปี
โอเคมากเลยท่านผู้ชมคงอยากมาพักที่นี่แล้วล่ะ
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเตรียมบัตรที่พักให้ ห้า รางวัลนะคะ
ได้เลยครับท่านผู้ชมครับหลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ
ตอนนี้ไปชมช่วงดูช่องส่องกฎหมายกันต่อเลยค่ะ
ช่วงดูช่องส่องกฎหมาย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
พวกบริษัทพวกอะไรห้างร้านต่างๆที่มันมีลักษณะแชร์ลูกโซ่หรือมีอะไรต่างๆที่มันเป็นการกระทำความผิดเป็น เป็นองค์กรเป็นหมู่คณะ พอเราไปจับเสร็จเนี่ย มันจะเจอแต่ปลาซิวปลาสร้อย แล้วก็ปรากฏว่าให้ระดับบริหารอะไรต่างๆนี่ ขึ้นเครื่องผ่านตมผ่านสุวรรณภูมิเพนออกนอกประเทศไปแล้ว เขาก็เลยสงสัยว่าอ้าวในเมื่อคดีเนี่ยลงมือจับกันขนาดนี้เนี่ย แล้วตมปล่อยพวกนี้ไปได้ยังไง บางคนเนี่ยประกันตัวอยู่ ศาลสั่ง ห้ามออกนอกประเทศในระหว่างดำเนินคดีพอศาลสั่งปั๊บศาลก็ต้องแจ้งนะครับ มายังตม หน่วยงานที่จะอนุญาตคนออกนอกประเทศตรวจปึ๊ดอ้าว คุณมีแบ็คลิสต์ห้ามออกนอกประเทศก็ได้ครับเชิญ แต่บางเรื่องปรากฏว่าหมายจับยังไม่ออกอยู่ระหว่างที่พนักงานสอบสวนกำลังดำเนินการกันอยู่ ปรากฏคนนี้น่าจะต้องโดนหมายจับไม่วันนี้ก็ต้องวันพรุ่งนี้เขากำลังดำเนินการอยู่อีตาคนนี้พอรู้ว่าตัวเองจะโดนหมายจับทำเรื่องออกนอกประเทศเดินทางออกนอกประเทศเลย พอผ่านตมตมตรวจดูปุ๊บอ้าว ไม่มีแบ็คลิสต์อะไรต่าง ปุ๊บ เดินทางได้ ต้องทำความเข้าใจครับท่านผู้ชม ว่าตมนี่นะครับเวลาเขาจะพิจารณาว่าใครจะออกนอกประเทศได้ไม่ได้เนี่ย เขาต้องพิจารณาก่อนว่าเป็นบุคคลต้องห้ามไหม ถ้าเป็นบุคคลต้องห้ามมันจะมีปรากฏอยู่ในจอคอมพิวเตอร์เขาเลยครับว่าชื่อขึ้นมาปั๊บต้องห้ามแบบไหนยังไงมันจะปรากฏเลยครับแต่ถ้าไม่มีปรากฏเขาก็ต้องอนุญาตให้ผ่าน ถ้า ไม่มีปรากฏแล้วเขายังมีอำนาจกักตัวคนไว้ได้นะครับไอ้คดีนี้อาจจะมีปัญหา เพราะคนที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยคือผู้กระทำความผิด แล้วก็ล็อกตัวไว้ เพื่อจะรอหมาย พอหมายมาเสร็จปุ๊บเอาไปเลยจับไปดำเนินคดี ก็ดูดีนะครับเพราะทำให้บ้านเมืองเราสงบ ใช่ไหมครับได้ตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี แต่ถ้าหากตมมีอำนาจนะครับมาถึงปุ๊บเออ ของคุณไม่มีแบ็คลิสต์นะครับแต่เมื่อกี้มีโทรศัพท์มานะครับแจ้งว่า คุณยังออกนอกประเทศไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่ากำลังทำเรื่องการออกหมายจับอยู่ ถ้าแบบนี้นี่ครับกลายเป็นอำนาจครอบจักรวาลใช้ดุลพินิจเละตุ้มเป๊ะกันไปหมดเลยนะครับคนนี้ผมไม่ออกคนนี้ผมไม่ออกคนนี้ผมดูหน้าตาโงเฮงแล้วเออถ้าทางมีหนวดแบบนี้เดี๋ยวไม่ให้ออกดีกว่าไอ้คนที่มีสักอยู่หน้าผากเออไม่ให้ออกเพราะกลัวว่าอาจจะมีหมายจับต่อมาภายหลังไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่ชัดเจนครับถ้าชัดเจนเนี่ยศาลสั่งอนุญาตออกหมายจับตุ้มแจ้งมาเลยครับออนไลน์มาเลยพอออนไลน์มาเสร็จปั๊บห้ามออกจับกุมดำเนินคดีถูกต้องแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผู้ต้องหาบางรายที่เขาออกนอกประเทศได้เพราะเนื่องจากศาลยังไม่ได้สั่งออกหมายจับ อันนี้เนี่ย กระบวนการมันมาถูกต้องแล้วล่ะครับเพียงแต่มันอาจจะล่าช้า
สนับสนุนโดย ก็จิแฟมิลี่จากปตท Honda City Be Your Best ศูนย์การแพทย์ธนบุรีโทร ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า ยาแก้ไออาปาเช่ รองเท้าโตเกียวสไตเกอร์